สวัสดีครับ เพื่อนๆ พบกันอีกแล้วสำหรับวันนี้สถานที่ที่เราจะไปพักผ่อนตากอากาศกันรับรองได้ว่า
เช็คอิน
สวยงามไม่แพ้กับสถานที่ใดๆ และที่นี่คืออุทยานแห่งชาติดอยภูคาจังหวัดน่าน ติดตามชมได้เลยครับ
เปิดไหมครับ
นี่มากี่คนนะ
2ครับ
2 คน 110 บาท
ข้างในมีอะไรบ้างครับ
บ้านพักแรกก็จุดชมวิว
มีลานกางเต็นท์ไหมฮะ
มีครับมีครับ
อากาศดีไหมพี่
ก็
หูอื้อไม่ได้ยินอะไรเลย
อากาศก็ดีครับช่วงนี้นะครับพอดีฝนหยุดครับ
ครับ อ๋อพี่ปั๊มให้หน่อยครับ โอเค พี่พอดี น้ำมันผมขับได้100 โลอ่ะพี่ มา
100 โลก็ ทางนี้ได้ครับ
ไปทางนี้มีปั๊มอยู่ใช่ไหม
มีครับอีก25 กิโลครับ
อ๋ออยู่ในปัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ถ้าเราไปอำเภอบ่อเกลือก็ ถึงน่านก็ประมาณ100 กิโล
อ่าฮะ
ที่ทำการอุทยานจะตั้งอยู่บนถนนทางหลวงหมายเลข 1256 อยู่กึ่งกลางระหว่างอำเภอปัวและอำเภอบ่อเกลือ พอดีสามารถมาได้ทั้งสองทิศทาง ซึ่งผมสามารถที่จะเดินทางไปยังอำเภอปัวระยะทางประมาณ 25 กิโลเพื่อไปเติมน้ำมัน หรือจะย้อนกลับมาที่อำเภอบ่อเกลือ ระยะทางก็ประมาณ 20 กิโลเศษๆก็มีสถานีบริการน้ำมันปั๊มเล็กๆ ไว้บริการอยู่เหมือนกัน
ตรงนี้เส้นทางศึกษาธรรมชาติ เส้นทางศึกษาธรรมชาติที่นี่จะระยะทางประมาณ4 กิโลเมตรนะแบ่งออกเป็น17สถานี เสียดายมากเลยครับเพื่อนๆ ปิดครับเสียดายมากไม่ได้เดิน4 กิโลเมตรน่าเดินมากเลยครับ เนี่ยฮะ ด้านล่างได้ยินเสียงน้ำตก นะมาแต่ไกลๆเลยนะปิดตั้งแต่1 มิถุนายนจนถึง30 กันยายน ก็คงจะต้องมาเที่ยวในโอกาสหน้านะฮะเพราะว่า เดี๋ยววันที่30 กันยาก็จะเริ่มทำการเปิดทำการในเส้นทางนี้นะเจ้าหน้าที่ก็อาจจะต้อง เข้าไป ดูแลปรับปรุงพื้นที่นะฮะให้เหมาะสำหรับในการเดินท่องเที่ยวสำหรับ นักท่องเที่ยวทั่วๆไปนะครับเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ก็ชมบรรยากาศรอบๆอุทยานก็พอแล้วนะฮะ เอาไว้โอกาสหน้ารับรองพาเพื่อนๆมาชมสถานที่แห่งนี้กันอีกแน่ๆเลยนะฮะ ติดไว้ก่อนนะครับกวมภูคา ใบก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าขึ้นเป็นจำนวนมากเลยเนี่ยก็ แล้วใบเป็นสีแดงเนี่ยก็ดูสวยงามแปลกตาไป อีกแบบนะครับเพื่อนๆนี่ใบที่แห้งร่วงลงมาแล้ว ตรงนี้สำนักงานเจ้าหน้าที่นะ ด้านนี้จะเป็นร้านอาหาร น่าจะสั่งมารับประทานได้ แล้วก็อยู่ติดกับศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ขับรถมาจากทางเข้ามาไม่ไกลนะ ประมาณสัก500 เมตรเท่านั้นเอง วันนี้อุณหภูมิต่ำสุด 21 องศา สูงสุด 23 องศานะครับ ด้านนี้เป็นร้านค้าสวัสดิการ ก็จะจำหน่ายของที่ระลึกอาหารเครื่องดื่ม นะเพื่อนๆ
ทางขึ้นก็จะชันๆแบบนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ต้องใช้เกียร์ต่ำค่อยๆขึ้นไป เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูซิว่าด้านในเนี่ยจะมีสถานที่ไว้บริการอย่างไรบ้างนะครับ
ทางขวามือเนี่ยก็จะขึ้นไปบนบริเวณลานดูเดือนนะ เป็นที่พักลานกลางเต็นท์ขึ้นมาด้านบนอีก ตรงนี้ก็ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ
เราจะยังไม่ขึ้นไปตอนนี้นะ เดี๋ยวไปเข้าไปชมด้านในก่อน
ข้างหน้าเนี่ยก็คือ บ้านพัก ขนาดเล็กเป็นหลังๆแบบนี้นะ ก็อยู่บริเวณถัดจากลานกลางเต็นท์ลงมาเล็กน้อย ทางขวามือก็จะมีห้องน้ำส่วนรวม ก็พอได้อยู่นะเพื่อนๆเนี่ยก็ดูน่ารักกระทัดรัดดี ถ้าเกิดว่าเบื่อบรรยากาศในการกางเต็นท์นะ ก็จะมาเช่าหลังแบบนี้ก็ได้ อ๋อนี่นะ มันจะมี เกวียนล้อเกวียนอยู่ด้านล่างนะ ก็เหมือนนอนอยู่บนเกวียนครับเพื่อนๆเนี่ยครับ นี่นะฮะ เป็นบ้านหลังเล็กนอนอยู่บนเกวียนแบบนี้ นะ ก็ลองเปลี่ยนบรรยากาศดูได้นะ ลองเปลี่ยนบรรยากาศกันดู เดี๋ยวเราไปดูเรือนรับรอง หลังอื่นๆ บรรยากาศเดินทาง ภายในอุทยานร่มรื่น ครึ้มเย็นสบาย สะอาดเรียบร้อยนะ เจ้าหน้าที่เขาดูแลไว้อย่างดีเลย ดูดีหญ้าไม่รกเลยนะ ทางซ้ายทางขวานี่เขียวสวยงาม สัญญาณโทรศัพท์มือถือนี่ถือว่าโอเคใช้ได้นะ มีให้ใช้ได้เราไม่ตัดขาดจากโลกภายนอก นี่เป็นเรือนภูคา103นะ เป็นแบบนี้ ก็จะเป็นส่วนตัวสักหน่อยนึง เป็นเรือนประมาณ4หลังติดกัน เดี๋ยวลงไปดูเรือนด้านล่างอีกหน่อยนึงนะครับ เช้าๆเรามาออกกำลังกายเดินรอบๆที่พักของอุทยาน ตามเส้นทางแบบนี้ก็ได้นะ ก็ปลอดภัย แล้วก็ ในช่วงนี้เนี่ยเส้นทางศึกษาธรรมชาติปิดนะ ไม่เปิดให้ใช้บริการก็มาเดินรอบๆเส้นทางแบบนี้ก็ได้ระยะทาง ได้เหมือนกัน นี่เป็น เรือนพักแถวสุดท้ายนะที่อยู่ท้ายๆแล้ว ก็จะเป็นแบบนี้ก็จะเป็นกลุ่ม ใหญ่กว่า โซนที่ผ่านมา เนี่ยนะฮะเป็นหลังๆแบบนี้ ราคาก็ลองติดต่อทางอุทยานดูนะครับเขาทำสวยงามมากเลยเพื่อนๆดูเหมือนแบบที่พักรีสอร์ทของเอกชนเลย ห้องพักบ้านพักเป็นหลังแบบนี้ ผมว่ามาลองมาอุดหนุนของทางอุทยานดูนะฮะรับรอง ผมคิดว่าไม่น่าจะผิดหวังเลยนะฮะแบบนี้ สวยงามเงียบสงบเป็นส่วนตัวจุดปฐมพยาบาลของนักท่องเที่ยวนะฮะอยู่บริเวณลานจอดรถของห้องพัก ก็มีอยู่ประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองดูนะฮะว่า อยากจะพักแบบไหนมีไว้บริการทุกแบบ รับรองได้ว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับเพื่อนๆอากาศดีมากๆเลย นี่คือแนวทิวสน ต้นไม้พวกนี้ก็จะขึ้นอยู่เฉพาะบริเวณในระดับความสูงเท่านั้นนะด้านล่างไม่มีนะ เนี่ยฮะเป็นไม้ต้นยืนต้นขนาดใหญ่สูงโปร่ง อยู่บนยอดเขา เอาละครับขึ้นมาบริเวณลานกลางเต็นท์กัน เดี๋ยวเราลองมาดูนะว่า ลักษณะพื้นที่จะเป็นแบบไหนแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวก อะไรบ้าง บรรยากาศเป็นอย่างไรเพื่อนๆเดี๋ยวตามผมมาดูเลยนะฮะนี่ครับบริเวณ ลานกลางเต็นท์ ลานดูเดือน เป็นยังไงบ้างครับ วิวสุดนะฮะ สุดนะครับเพื่อนๆแบบนี้ เดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้ดูวิวบริเวณลานกางเต็นท์แบบ360องศาให้ดูนะครับเพื่อนๆลักษณะภูมิประเทศพื้นที่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเทือกเขาสูงชันสลับซับซ้อน พื้นที่ราบอยู่ตามบริเวณโดยรอบมี ยอดดอยภูคานะครับเป็นยอดเขาที่สูงที่สุดในจังหวัดน่าน เป็นไงครับโอ้ สุดยอด สุดยอดนะสุดยอดวิว200ล้าน เดี๋ยวเดินลงไปชมห้องน้ำกัน ตรงนี้เป็นจุดล้างภาชนะอยู่ใกล้ๆลานกางเต็นท์นี่เองนะ แล้วก็ เดินลงมาตรงนี้เป็นห้องน้ำชาย แล้วก็ห้องอาบน้ำ นะสำหรับ ห้องน้ำหญิงก็อยู่ด้านนู้นด้านบน แล้วก็ข้างบนเนินเขาตรงนู้น เป็นจุดประกอบอาหารนะ ก็จะแยกแบ่งสัดส่วนไว้ อย่างเรียบร้อย ตรงนี้เป็นจุดทิ้งขยะ อยู่ใกล้ๆนะเดินไม่ไกลแล้วก็พื้นที่นี่กระทัดรัดเหมาะสม รองรับ เต็นท์ได้ น่าจะฝั่งนี้น่าจะสัก20ด้านนี้อีกสัก20เต็นท์นะประมาณนี้ประมาณ 40-50 เต็นท์เนี่ยได้อยู่นะครับเพื่อนๆเนี่ยครับลงไปห้องน้ำห้องสุขา เมื่อคืนผมตื่นมานะเดินลงไปก็มีไฟ ตามทางอยู่แล้วก็ ส่วนในตัวห้องน้ำเนี่ยก็จะ เปิดปิดได้ตลอดเวลานะครับ ตรงนี้ก็เป็นลานอีกจุดหนึ่ง ที่อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละฮะ ก็เลือกเอาชอบแบบไหน ชอบแบบ ต้นไม้เยอะหน่อย แล้วก็อยู่ใกล้กับ ทิวเขาหน่อยก็ด้านนี้ ส่วนด้านที่ผม กลางตรงนู้น ก็จะเป็นลานโล่ง นะเห็น ทิวเขาอยู่รอบๆ เดินขึ้นมาตอนท้าย จะมาเจอตรง ทางเดินไปเส้นทางศึกษาธรรมชาติจะมาโผล่ตรงนี้ คิดว่า น่าจะเป็นทางที่จะ คิดว่าน่าจะเป็นทางเส้นทางเดียวนะเป็นวงกลมจากเส้นทางที่ขึ้นมาจากด้านล่างนะ เนี่ยครับ ใช่แล้วเป็นเส้นทางเดียวกันนะตามแผนที่17สถานี จะมาโผล่ตรงนี้ สามารถที่จะ เริ่มจากตรงจุดนี้ก็ได้นะ เนี่ยนะฮะเป็นเส้นทางเดียวกันระยะทาง4กิโลเมตร ปิด เสียดาย ไม่เป็นไรมาใหม่ ด้านนี้ห้องน้ำชายนะ ห้องน้ำหญิงผม เดินเข้าไปถ่ายไม่ได้ดูห้องน้ำชายน่าจะมีแบบน่าจะเป็นรูปแบบเดียวกันนั่นแหละฮะ นี่ก็จะเป็น อ่างล้างหน้านะ แล้วก็ นี่ครับ มีเป็น10ห้องเลยนะเพื่อนๆเดินเข้าไปแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นห้องสุขา โถจะเป็นแบบชักโครกแล้วก็มีฝักบัวชำระเรียบร้อยมีถังขยะ มีน้ำไว้ ให้ ใช้สอย นะครับแล้วก็ มีห้องสำหรับ ผู้พิการหรือว่า ผู้สูงวัยนะ และ อ่างล้างมือแล้วก็โถยืน ปัสสาวะ แบบนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำนะ มีอ่างน้ำฝักบัวไว้ให้ ผมลองอาบดูแล้วเมื่อวานเย็นชื่นใจ น้ำน่าจะสูบมาจากลำธารด้านล่างนะฮะ หลังคาค่อนข้างจะต่ำลงมา ตรงนี้เป็นพื้นที่สูบบุหรี่ครับผม ดูนะ เข้ามาในนี้เขียวปกคลุมด้วยมอส แล้วก็นั่งสูบบุหรี่ตรงเนี้ยผมว่านั่งไปนั่งมาเนี่ยทากอาจจะไต่ขึ้นขาท่าน ร่มรื่นครับร่มรื่น ก็โอเคนะฮะอุทยานแห่งชาติดอยภูคาครบถ้วนสมบูรณ์แบบทุกอย่างนักท่องเที่ยวมาเที่ยวได้เลยนะฮะสะดวกสบาย บรรยากาศดี เรา จัดการกางเต็นท์สำหรับคืนนี้ เดินทางมา เส้นทาง ก็ค่อนข้างจะ ลำบากพอสมควรนะ ขึ้นเขาลงเขาทางรถทางคดเคี้ยว สูงชัน ไม่มีโอกาสได้ชมวิวได้มากนะเพราะว่าเส้นทางนี้ค่อนข้างจะ คดเคี้ยวรถเลี้ยวไปมาตลอดเวลานะฮะต้องใช้สมาธิในการขับขี่พอสมควร วันนี้เราอยู่ที่ ลานกางเต็นท์ชมเดือนนะ ตรงนี้เราอยู่กันอยู่4เต็นท์วันนี้นะครับ นะฮะเรามีเพื่อนอยู่4เต็นท์ เราก็จะตั้ง หันหน้าไปทาง ด้านตะวันออกนะพรุ่งนี้เพื่อที่จะ ชมพระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าด้านหน้าเราตรงนี้นะ เดี๋ยว วันนี้ก็คงจะพักผ่อนแล้วก็ เก็บแรงไว้พรุ่งนี้เดี๋ยวจะถ่ายภาพสวยๆให้ชมกันนะครับเพื่อนๆ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับ ผมมาที่จุดชมวิว 1715 ตรงนี้นะฮะเป็นแนวเขตติดต่อของอำเภอปัวกับอำเภอบ่อเกลือนะฮะ ขึ้นมา มุ่งหน้าไปที่ อุทยานแห่งชาติดอยภูคาเนี่ย ระหว่างทางก็จะมีจุดชมวิวตรงจุดนี้นะเรียกว่าเป็นจุดชมวิวสุดยอดนิยมเลยก็เป็นจุดชมวิว พระอาทิตย์ขึ้น ที่สวยงามที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยทีเดียวนะครับวันนี้ ตรงจุดนี้นะวันนี้อากาศไม่เปิดหมอกคลุมปกคลุมทั่วบริเวณนะมองไม่เห็นเลย ด้านล่างนะก็จะเป็นแนวทิวเขาสลับซับซ้อนลงไป วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นในเวลา 5:55 นะผมมารอเวลาแล้วตอนนี้ เหลืออีก1 นาทีเท่านั้น ยังไม่เห็นอะไรเลยนะมืดสนิท มืดหมดเลยนะ เมฆหมอกปกคลุมไปทั่วแล้วก็ เดี๋ยวเพื่อนๆดูบรรยากาศรอบๆก่อนนะครับ นี่นะครับเส้นทางขับรถมาจากอำเภอบ่อเกลือขึ้นมาตรงบริเวณนี้แล้วก็ ไปที่อำเภอปัวนะฮะไปด้านนี้ อยู่ประมาณหลักกิโลเมตรที่ 14มานี้นะครับ นี่นะครับก็จะเป็น ลานจอดรถจุดบริการให้นักท่องเที่ยวได้แวะถ่ายรูปชมทิวทัศน์กันพักคนพักรถ นี่นะครับเรา รอชมพระอาทิตย์ แต่ไม่เห็นอะไรแล้วตอนนี้อากาศไม่หนาวนะเย็นสบายๆอุณหภูมิประมาณ 19 ในรถผม 20 องศา ตรงนี้ก็น่าจะ 18-19 ประมาณนี้นะครับ เย็นสบายๆลมไม่แรง เดี๋ยวก็คงจะรออยู่ตรงจุดนี้นะรอให้หมอกจางไปอาจจะเห็นวิวชัดเจนมากกว่านี้ ไปกันครับ เช็คอิน เช็คอิน 1715 ก็คือระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลปานกลางตรงจุดนี้นะแต่ว่าไม่ใช่จุดที่สูงที่สุด ของยอดดอยภูคานะยอดดอยภูคานี่สูงประมาณ 1,900 เดิมที 1,980 ตอนนี้ ไม่ถึงแล้วตอนนี้ประมาณ 1,910 เมตร ผมคิดว่าได้เสพดื่มด่ำกับโอโซนธรรมชาติ แบบนี้มา เป็นระยะเวลาพอสมควรแล้วนะครับ ท้องฟ้าก็ยังไม่เปิดคาดว่าก็คงจะใช้เวลาอีกเป็นชั่วโมงหลายชั่วโมง ถึงแม้ว่าจะพลาด ชมพระอาทิตย์ขึ้นในจุดชมวิวตรงนี้นะฮะแต่ว่าก็ชดเชยมาด้วย โอโซนอันบริสุทธิ์จากธรรมชาติตรงนี้ สุดหายใจ ลึกเต็มที่เต็มปอดเลยนะฮะ ชื่นใจ เดี๋ยวผมคงใช้เวลาตรงนี้ ผมใช้เวลาตรงนี้มาพอสมควรแล้วนะเดี๋ยวเราไปทำกิจกรรมอย่างอื่นกันต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ เดี๋ยวเราจะไปพักกันที่อุทยานแห่งชาติอีกแห่งหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามผมนะครับ ไปครับ นี่นะครับเพื่อนๆต้นนี้นะ ต้นชมพูภูคานี่นะครับ ต้นนี้เลย ก็มีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ ต้นชมพูภูคานะพบครั้งแรกเมื่อพ.ศ. 2529 นะบริเวณหุบ ลึกของป่าทึบใกล้ลำธารในป่าดิบเขา ต้นไม้ที่กำลังมีดอกบานเต็มที่เนี่ยพร้อมใบเทือกดอยภูคาอำเภอปัวจังหวัดน่าน ชื่อชมพูภูคานะเป็นการตั้งชื่อตามลักษณะของดอกและสถานที่ที่พบและพบแห่งเดียวในประเทศไทยที่อุทยานแห่งชาติดอยภูคาครับเพื่อนๆ
เขาให้ดูหมอก
เดี๋ยวผมต้องลองชิมกาแฟอาราบิก้านะสายพันธุ์เกอิชาจาวา กาแฟดอยภูคาน่านสักหน่อยนะฮะเพื่อนๆนี่ชมต้นไปก่อนนะครับ ก็อเมริกาโน่ร้อนแก้วหนึ่งฮะ อาราบิก้า ตัวด้านล่างใช่ไหม
ดี อร่อยนะ ดีกินแบรนด์เองนะ
น้ำหม่อนนะฮะพี่
แบบวิธีแก้วนะครับผมจะมีน้ำแล้วก็มี
น้ำหม่อนนะ
น้ำตาล 4%และจะมี
แล้วไอ้แบบที่ว่าเข้มข้นอ่ะขายยังไงพี่
น้ำ 50% เดี๋ยวก่อนนะครับวันนี้ให้ชิมก่อนนะครับ
อ่า
อืม
จะได้โล่งๆอ๋ออันนี้ผสมน้ำใช่ไหมคะ
อันนี้จะมีน้ำไม่50%อันนี้น้ำตาล4%ครับ
อร่อยนะ
เข้มข้น
อันนี้ผสมแต่เราเอาแบบไม่ผสมดีกว่า
เขายังไม่ให้
เปรี้ยวๆเข้มข้น
รสชาติดีนะ ไอ้ตรงนี้พี่เอาตัว
ขอได้ครับ
จะจางยัง
ยังเลยครับ
ยังเลย
พอแล้วครับพี่ <laughs> สวรสนะครับ
ใช่ครับผม
ฉุน
สั่งได้ครับผมอันนี้ครับอันนี้จะเป็น
เข้มข้นนะ
ขวดใหญ่นะครับอันนี้จะเป็นสูตรเข้มข้น 100%ใช่ครับผมอยู่ที่750
หวาน ธรรมชาติ
บาท
อันนี้น้ำมันกัญชงนะฮะสำหรับดมแก้วิงเวียนได้นะ กลิ่นหอมระเหย ดมแล้วชื่นใจนะ มีความเย็นอยู่
อันนี้ขวดเล็กกว่า ใช่ครับผมแต่หลายขวดอันนี้เป็นขวดใหญ่แบบนี้ใช่ไหมครับ
เย็นนะ
และนี่ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่เพื่อนๆจะแวะมาพักคนพักรถหรือแวะมาอุดหนุนผลิตภัณฑ์โอท็อปของดอยภูคาที่นี่คือลานกางเต็นท์ลานดูดาวนะครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งของอุทยานแห่งชาติดอยภูคาเช่นเดียวกันสามารถมาเที่ยวชมสัมผัสกับบรรยากาศในทุกช่วงฤดูกาลเลยนะครับ
พี่ เอา
อากาศดีตลอดทั้งปีแล้วก็ยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับเพื่อนที่มาพักกางเต็นท์ไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำหรือว่าอาหารเครื่องดื่มก็มีไว้บริการเช่นเดียวกัน ห่างจากที่ทำการอุทยานบนถนนเส้นทางหลวงหมายเลข1256ไม่ไกล
ต้นพญาเสือโคร่งนะ โอ้เพื่อนดูด้านบนหลังคานะ มอสไลเคนนะ จับคลุมไว้ทั้งหลังคาเลย กลายเป็นหลังคาสีเขียวไปแล้ว ความชื้นนะความชื้นในอากาศ ลานกางเต็นท์ลานดูดาวครับ วิวก็จะแบบนี้เลย ได้ยินเสียงลมมาไกลๆอยู่ในหุบเขาตรงนี้นะฮะ ลมแล้วก็เสียงลมเสียงน้ำ มีความรู้สึกว่าเหมือนกับ ป่าเขาได้เปิดเครื่องปรับอากาศขนาดใหญ่เลยนะฮะทำให้อากาศบนบริเวณนี้เย็นสบายสดชื่นเลยนะหายใจโล่งคอ หายใจสุด ชื่นสดชื่นเต็มปอดเลย เป็นอย่างไรบ้างครับเพื่อนๆทริป อุทยานแห่งชาติดอยภูคาของผมในวันนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกำลังใจ Subscribe ให้ผมนะครับเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้สำหรับในโอกาสหน้าคงจะไปเที่ยวกันต่อนะครับเพื่อนๆติดตามกันไว้นะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ